วันนี้ไปขายสตอกันครับ สวัสดียามเช้าตรู่ที่บ้านสวนลุงติ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาสตอไป วางที่แผงขนมของคุณอาหน้าบ้านปากซอยนะ เราปลูกอะไรเราก็กินอันนั้นนะครับ เหลือเราก็ แจกบ้างขายบ้างนะครับ ปกติอันนี้ก็จะส่งไปให้เพื่อนต่างจังหวัดแทบจะทุกคนแล้วเนาะก็จะได้กินกันเกือบหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ย คุณป้าแถวเนี้ยคุณอาคุณลุงคุณยายแถวเนี้ยเขาก็กินสตอเป็นปกตินะ เราก็ไม่ค่อยจะได้เอาออกไปวางให้เขามาซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยววันเนี้ย ครั้งก่อนเนี่ยผมก็เคยเอาไปวางแล้วก็หมดรวดเร็วนะ จาก6 โมงเช้าเนี่ยไปถึงไม่ถึง8 โมงเนี่ยก็หมดแล้วส่วนใหญ่นะครับแป๊บเดียวนะครับ แถวเนี้ยจะค่อนข้างใช้ชีวิตช่วงเช้ากันเยอะนะออกมาซื้อของกินนู่นนี่นั่นขนมขนมเหนียวไก่ข้าวต้มมัด อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปมอไซค์นะวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้ขับไปแค่ปากซอยใกล้ๆนะ เดี๋ยวไปมอไซค์กันนะครับ โอเค ไป เราไปกัน ไปครับไปแผงกัน ตอนนี้เรามาถึงแผงแล้วนะครับผมยกตะกร้าไปวางบนโต๊ะให้คุณอาช่วยจัดแล้วนะ คุณอาจะเป็นคนกำหนดราคาอะไรให้ทุกอย่างนะครับ คุณอาใจดีนะครับช่วยขายให้ผมบ่อยมากนะ เนี่ยฮะมีเชือกก็เดี๋ยวแขวนนะฮะร้านอยู่ริมถนนเลยนะครับอันนี้อยู่ปากซอยนะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะทยอยมานะครับเวลาเห็นสตอมาแต่ไกลอะไรเงี้ยนะสักแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะฮะ ช่วงนี้สตอไม่ค่อยมีนะ เนี่ยอยู่กับขนมของคุณอาที่ทำทุกเช้านะ วางไม่นานนะครับลูกค้าเริ่มมาพูดคุยกับคุณอาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณอาก็จะเป็นคน ตั้งราคาให้นะฮะพูดคุยเจรจานะครับเรียบร้อยก็ซื้อขายกันไปนะครับ เนี่ยนะฮะเช้าๆนะชาวบ้านแถวนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบยามเช้ากันซื้อขนมข้าวต้มมัดข้าวเหนียวไก่อะไรที่อยากทานช่วงเช้าวันนี้มีหมอกด้วยนะครับเนี่ยร้านอยู่ปากซอยเลยครับมีรถผ่านตลอดนะครับจะมองเห็นนะฮะ ผ่านมาก็จะแวะมาซื้อมาทักทายกันยามเช้าแล้วก็หาอาหารเข้าไปทานนะครับสวัสดีครับวันนี้สตอบ้านแร่ครับสวัสดียามบ่ายครับ วันนี้ได้สตอมา น่าจะสักประมาณสวยๆได้สัก40ได้นะครับ น่าจะได้สักบ้านนะบ้านไหนที่ยังไม่ได้ทานนะ จะมี2แบบ2ต้นนะต้นทีๆกับต้นเม็ดกลม นะครับเดี๋ยวจะคัดสวยๆที่เป็นแมงๆแบบนี้เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้กินเองนะ ใครยังไม่ได้ทานก็ แจ้งได้นะ